สวัสดีครับเป็น FC สมัยวันแพงครับ ขนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับ ช่องไหนเนาะ
คุณแม่เจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพหันหน้ามา โอ้ยตะกอนตะกุนเดี๋ยว
เสียงดังดีขนาดนี้ ดังดีดิ
เฮ็ดปุ๊บปั๊บก็เดี๋ยวดังแล้ว
บ่
ไม่แน่ ปูเป็น
ทำไมเขาว่าเป็นโอ้ยเดี๋ยวไรแล้วว่าเป็นอะไร
เบิดมือก็บ่ดัง
ก็แล้วตู้เบียดตู้เบียดมาดังแฮงอันนี้เสียงกลางพอได้เว้าไหม
นี่ก็ดังดี
ตอนนี้ก็ดังดังดีนะครับ
แล้วนี่ ก็ได้
ตู้เบียดนั่นเล่นดนตรีได้เลยนะน้อยๆนะดังดี
ครับ
เอาคือเด็กมานะผม หนึ่งสองหนึ่ง
นนท์สองนนท์มาเจอกันผม นนท์อ่อนนนท์ใจเลย พอนนท์เราเกี่ยวเขาเสียบ
ก็จะมี ลืมจะผ่าน
นี่แหละมันน่าจะทุ่มมาขึ้นนี่
มาหอดประมาณเที่ยง
เที่ยงคืน แนวน้องกวนอีหลาอยู่ไปแล้วไปนอนแล้ว
วันที่
รถแห่ที่เล่นอยู่ในงาน
บ่ฮู้ว่า อยู่ หม้องเดียวกันบ่แม่นบ่ รถแห่หน่วยใด ก็โทรถามมัน น่าจะหม้องเดียวกัน
เจ้าภาพเจ้าเดียวกัน
ไปรอหาเน่นผู้นั้นบอก
โอ้ยเจ้าเนี่ย มีหน้าขายหน้ามีเฮียนขายเฮียนมีรถขายรถ
คือหมายความว่าที่ได้โซ่
สิได้ส่งไง
เริ่มแล้วพี่น้อง โอ้โห พี่น้องวันนี้เพียงก็ไม่น้อยครับผมคลิปนี้ ดนตรีขึ้นแล้วพี่น้องดนตรีขึ้นแล้วนะครับ ยังหนีเพลง <laughs> มาแล้ว เปิดเพลงใส่คนถ่ายคลิปแล้ว ไม่แน่ใจครับ ใกล้จะเริ่มพิธีแล้วครับพี่น้อง ใกล้จะเริ่มพิธีแล้วครับ เปิดเคียงเสียงขึ้นมาแตกสู้อัดเลยครับผม <laughs> เปิดแตกบึ้มเลย
บึ้ม
แตกบึ้มเลยมัน เมื่อแต่เอาพูละเกียร์ละมุมเนาะ คือจังบ่ได้มานำกันเนาะ เอ้ยคักขนาด ดนตรีนี่บ่น่าจะแล้วเนาะอ้ายว่าบ่น่าจะรอด เย็นสวยสวยเลยพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ไสก็ได้ นะครับ ตอนนี้เราก็แต่ละคนก็ คนละเกียรติละมุมเนาะพี่น้องเนาะ โหลดคลิปบ่มีหยังดอกพี่น้อง เมื่อคืนนี้ล่ะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มูฟนะครับมูฟมาพักนะครับเพราะว่าเพิ่นสิได้ตื่นแต่เช้า พิธีพร้อมนะครับพิธีพร้อมรอเวลาครับพี่น้อง ให้นนท์หยับมาทางพี่อัน ลบเพลงครับ ลบเพลงลบลิขสิทธิ์ ย้านนั่นดนตรีอันเพิ่นเปิดมีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง สะออนหลายพี่น้องพิธีบางใหญ่นะครับ
โต๊ะอันนี้ มาแต่ใส่หลายแท้
น้องพอตื่นกล่อง โอ้ มาทันได้ครบเลย
บ่เป็นหยัง
ได้ดนตรีตรงนี้ตัวนี้อยู่นี่ดนตรีมาเดี๋ยวนี้
ดนตรีปุ้ยดนตรี
มา
ตีระนาดซื่อๆเนาะ
ผมยังถ่ายแล้วล่ะ ถ่ายแล้ว
ตีระนาดซื่อ
ไม่ไง ไม่ไง
นี่เอิ้นผู้เฒ่าผู้เป็นรอง
มาพี่มาพี่มาใกล้ๆข่อยนี่เดี๋ยวข่อยกินหัวเจ้านิด มาข่อยเด้อ
ก็กวนข่อยยกข่อยขึ้นเอาโลด
มาข่อยได้ครบ8 นาทีนี่เด้อ
พูดไม่ไปท้าเอาเขา
บ่ข่อยสิถ่ายเอาเจ้านี่ล่ะเจ้านี่เป็นดาราช่องข่อยแล้วตอน
โอ้ยเศร้าเนี่ยให้พูดไปเหี่ยวคน
เนี่ย มันติดลิขสิทธิ์ได้คำว่าเหี่ยวนั่น
แล้วแต่แล้ว ไอ้กระดาษทิชชู่บ่
พี่น้องเอ้ยครับเย็นช่วยครับ รอเวลารอเวลาเท่านั้นเองครับรอเวลาเท่านั้นเอง เราก็สิได้ไป ร่วมพิธีเบิ่งพิธี พิธีร่วมพิธี ตอนนี้ก็ ย่างเลาะอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บ้านอีหล่าเบิดแตะหมองย่างเด้ เบิดแตะหมองย่างเบิดแตะหมองอยู่ ต้องถ่ายระยะไกลเอาจังหน่อยเพราะว่ามีดนตรี แต่บ่แน่ใจอาจจะบ่ติดอะ มันก็เริ่มยก เครื่องยกเวทีขึ้น โต๊ะ ใกล้สิเริ่มแล้วครับพิธี อีหลาก็พร้อมแล้วครับ อีหลาพร้อมแล้วพ่อเอกแม่หน่อยพร้อมแล้วนะครับ รอเวลาเท่านั้นเองนะครับเราก็จะร่วมพิธีกัน นะครับบรรยากาศดีครับวันนี้ครับ โอเคครับพี่น้องสไลด์คลิปนี้เอาไว้สมีก่อนด้วยพี่น้องเด้อครับพอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณหลายสวัสดีครับ